พี่น้องยายกรจะพาพี่น้องเก็บดอกผักสมุนไพรค่ะ เนี่ย ถ้ามันเกิดใหม่ยายกรก็อยากเก็บนะพี่น้องนะ โอ้ยลม พัดอันนี้ตกลงมา เนาะ ยายกรจะเอาไปทำไอ้เนี่ยพี่น้อง อุ๊ย กล้องกับมือมันบ่ไปนำกันอีหลีนี่เนาะ มาเฮ็ดงานพี่น้องยายกรแล้วละบ้านหลังหนึ่งแล้วจ้ะ วันนี้ก็เลยจอด ถ้าเวลาหลังที่สองจ้าเขาเจ้าให้เขาเวลาตอนนั้นก็ถ้าเขาเจ้าก่อน พอผักแวะมาเก็บจ้า อ๋อเนาะ อันนะพี่น้อง นี่ค่ะ วิตามินมากมายเด้อนี่เด้อ เนี่ย วิตามินหลายแฮงเนี่ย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  มันสิเป็นรูปหัวใจจังเสียโอ้ยนะ มันล่มเบิ่งใกล้ๆนี่ นี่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  นี่นะคะ ไปมันสิเป็นสากๆเด้อจ้ะ คนละอย่างกันกับฟีกะลินนะ ฟีกะลิน เป็นจังหนึ่งอันนี้ว่ามันฟีกะลินเนี่ยค่ะ เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ เนี่ย วิตามินหลายหลายตัวนี้พี่น้อง อ๋อเต็มกำมือแล้วเนี่ย เต็มกำมือแล้วเต็มกำมือแล้ว ไปจ้ะติดกับทางรถไฟ จากไล่รถ ไปจ้าไปไป นี่อีกกอนหนึ่งพี่น้อง กอนนี้อย่างงามเลย เก็บแล้วพี่น้องงามงาม เก็บช่วงรอเวลานะจ๊ะเก็บต่อ โอ้ยก่อนสิเก็บไปเฮ็ดน้ำคลอโรฟิลจ้า มันอยู่ข้างทางเลยพี่น้อง เนี่ยอยู่ข้างถนนหนทางเนี่ยพี่น้องเก็บเอาต่อ รู้มันกินได้ก็เก็บเอา นี่ยอดใบงามๆเนี่ยเอาโลดนี่ เนี่ย ดีหลายเด้อนี่ เป็นสมุนไพร รักษาโรค หลอด เกี่ยวกับเลือดนะพี่น้องเนี่ย เกี่ยวกับเลือดลมนะตัวเนี้ย เป็นยาชั้นเยี่ยมเลยนะคะ เป็นสมุนไพรชั้นเยี่ยมเลยเนี่ย หาไปปลูกไว้ในบ้านก็ดีเด้อ ยายกรเอาไปปลูกไว้เฮือนอยู่จ้า แต่มันบ่หลาย คันเก็บเอามันก็สิเบิด มันมีสองสามอันนี้นึงที่เอาไปปลูกไว้น่ะ นี่เห็นไหม เอาทั้งใบทั้งดอกมันเอาไปทำน้ำคลอโรฟิลล์นะ ผสมน้ำมะนาวนิดๆ น้ำผึ้งหน่อยๆ โอ้ย โคตรดีเลยพี่น้อง ค่ะ พี่น้องสะออนผักจ้า นี่เกโวเล่พี่น้อง งามงามหม่องนี้แหม นี่อยู่ข้างป่า ป่าเขาอันบาเล่เขาเจ้านี่แหมจ้า ผักตำแยก็งาม ยายกรบ่ได้เอาถุงมือมาพี่น้อง ยายกรมาเสียดายแท้ โอ้ย อยากได้เด้เนาะ เอาบ่ได้แล้วค่ะนี่ บ่ได้เอาถุงมือมาเก็บผักตำแย เสียดายเด้นี่แหม เก็บเมือนำก่อนพี่น้อง ยายกรสิเอาไปปั่นเฮ็ดน้ำคลอโรฟิลล์ใส่กันกับผักดอกสีม่วงน่ะแหมจ้า เนี่ย อุ้ย งามๆ ซะนี่แหม อันนี้ นี่เกโบเลนี่วิตามินหลายเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเอาเด้อพี่น้อง อยู่ฝั่งอัน ถ่าเวลาพี่น้อง ถ่าเวลา มาเก็บเอาผักไปนำ เมือบ้านไปนำ โอ้ยเนาะ เก็บใส่ถุงเสียเอาเด้นี่ บ่ได้เอาหยังมาแหม ย่างมาเบิ่งแต่โตซื่อๆ มันงามก็เก็บซั่นตั๊วเนาะ อุ้ย เก็บผัก โอ้ โอ้ บักตำแยปักละบัดนี้ ว่าแล้ว ว่าแล้ว อย่าไปใกล้มัน คันเวลากินมันบ่คันเด้พี่น้อง แต่เวลาไปใกล้มัน มันตอด ตอด ผักตำแยนี่งึดหลาย เอาผักใส่ถุงเสีย ไปฮอดเฮือนสิบ่ซ้ำเบิดซะบ่ล่ะ สิไปทำงานต่ออยู่เด้นี่ รออันเจ้าของบ้านเขาเจ้ากลับมา เขาเจ้าอันบ่ได้ให้กุญแจเฮาไว้แหมจ้ะ เอ้ย ผักตำแย ผักมันยอดงามเนาะ มึงดู นี่จั่งสิเก็บเลยพี่น้องนี่ งามๆ แหม โอ้ย นะ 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 เอามีดมาปาดเอาพี่น้องเอ้ย นะ เอามีดมาปาดเอา นี่เกโบเร่จ้า โอ้ย ยายกรอยากได้ผักตำแย โอ้ย ยายกรบ่มีสิทธิ์เก็บเนาะ ยายกรย้านมันตอด อยาก แต่ว่าย้านมันตอด อยากกินมันแต่กลัวมันกัดนะคะ ผักตัวนี้มันกัด กัด โอ้ย อยากกินมันแท้ แถวบ้านยายกรมันยังบ่ป่งเด้ค่ะ มันสั้นๆ แถวนี้มันได้อุ่นนะ มันน่ะเกิดยาวแหม โอ้ย อยากเก็บเนาะให้ ไปพี่น้อง ไปหาเอาหม่องอื่น ไปหาเบิ่งแนวอื่นจ้ะ แถวนี้ ผักอัน ผักเสี้ยนเกิดแล้วพี่น้องนะ เนี่ย เนี่ย ยายกรจะไปปั่นใส่กันมานึ่งทึ่งถืดนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย มีแต่ผักกินได้ตัวนี้เนาะ พี่น้อง ผักตำแยก็กินได้ ตูนี่ก็กินได้ เนี่ย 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 มันงามก็สิเก็บเอามันโลดตัวเนาะ มึงเนี่ย เฮ้ย งามไห้ ปั่นใส่กันมานึ่งทึ่งถืดนี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดน้ำคลอโรฟิลล์ ยายกรสิเฮ็ดน้ำคลอโรฟิลล์ ผักหลายๆ ตัวผสมกันจ้า เสียดายแต่ผักนี่ จ้าพี่น้อง ตอนนี้ยายกรมาถึงบ้านแล้วเนาะจ้า ก็ได้ผักป่าติดไม้ติดมือมาหลายตัวเลยพี่น้อง ยายกรสิพาพี่น้องเฮ็ดน้ำคลอโรฟิลล์เนาะค่ะ ปั่นน้ำคลอโรฟิลล์ดื่มพี่น้อง ผักป่ารวมมิตรพี่น้อง มีผักหยังแน่นะคะ ผักตัวนี้ยายกรลืมชื่อมาแล้วล่ะจ้า มันใบคือใบผักหนอกนะคะ แต่มันบ่มีกลิ่นคือผักหนอกเนาะจ้ะเนาะ ดอกมันสิเป็นสีม่วงๆ จั่งซี้จ้า อันนี้วิตามินมากมายนะคะ เป็นสมุนไพรชั้นเยี่ยมนะคะ เนี่ย ผู้ใดมี ผู้ใดเห็นฟ้าวเอามาปลูกไว้ใกล้เฮือนใกล้ซานเนี่ยดีดีพี่น้อง นี่วิตามินหลายอีหลีค่ะ เป็นยาหลายอย่างเลยนะคะ เข้าไปเบิ่งใน Google เด้อ ศึกษาข้อมูลจ้า ส่วนตัวนี้คือผักตำแยนะคะ หรือว่าใบเบเซนเนาะ อันนี้ก็สุดยอดวิตามินคือกันค่ะนี่ สุดยอดแต่เพิ่นผู้นี้ แต่ว่าเพิ่นนั่นปักปักเด้ แต่ตอนนี้เพิ่นบ่ปักเด้ก่อนแล้วนะ เพิ่นบ่ปักแล้ว เพราะว่ามันถูกน้ำ ถูกน้ำแล้ว เพิ่นก็สิเซาปักตัว อันนี้ก็กระเทียมอีกชนิดหนึ่งนะคะ กระเทียมใบมน บางคนเอิ้นว่ากระเทียมใบมนก็ได้ หรือว่าใบผักเสี้ยน บางคนก็ว่าผักเสี้ยนเอาไปคั้นผัก เอามาแม่นเอาไปคั้นส้ม เอาไปคั้นส้ม เออ ตัวนี้เนาะ หลายคนก็สิฮู้จักกันล่ะพี่น้องนี่ กำลังออกมาส่ำนี่ล่ะพี่น้อง ส่วนตัวนี้กระเทียมป่านะคะ กระเทียมป่าจริงๆ นะคะ อันนี้กระเทียม ใบมันบ่งาม ยายกรเก็บมา เอามาปั่นนะคะ คันใบบ่งามเฮาก็บ่อยากกินสดเนาะ ใบมันตะนอตะแน คันมันตึงๆ เฮาก็อยากกินสดมันเด้เนาะ อันนี้ก็จะมาปั่นนะคะ ส่วนตัวนี้ ผักตัวนี้ ตระกูลเดียวกันกับนี่เกโวเร พี่น้องนี่ นี่เกโวเรคือตัวนี้จ้า พี่น้องเดียวกัน พี่น้องเดียวกันเด้อ ตัวนี้กับตัวนี้ ตระกูลเดียวกันนะคะ ส่วนตัวนี้ ได้แต่อันนี้มาเอาเนาะไอ้เนี่ย ส่วนตัวนี้นะ ก็วิตามินมากมายคือกัน เขาสิมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขานะคะ บางคนก็สิว่าบ่มักเนาะ มันกลิ่นอันสาบๆ แต่ว่ายายกรว่าบางคนก็สิว่า อุ้ย หอม หอม หอมคือแมงแคง อิหยังเป็นจั่งซี้ล่ะ ถ้าว่ามีนก็บ่แม่นมีนเด้นี่ นะ นะคะ ฝรั่งนี่มักหลายค่ะ ผักตัวนี้ฝรั่งมักมักเลยค่ะ เขาเจ้าสิปลูกไว้แต่เฮ็ดน้ำชาจ้า ตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้ก็แฟดสลัดนี่พี่น้อง แฟดสลัดจากสวนยายกรนะคะกำลังจะเป็นดอกพี่น้องเอ้ย นี่นะคะ วันนี้เราจะมาปั่นกันพี่น้อง ปั่นน้ำคลอโรฟิลนะคะ หลังจากยายกรปั่นเสร็จแล้วเนาะยายกรก็สิเติมน้ำผึ้งลงไปนะคะ บีบบักนาวลงไป แล้วก็ดื่มสดๆเลย ต่อไปเบิ่งบาดยายกร ปั่นอีกทีหนึ่งเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเอ้ย พร้อมปั่นแล้วจ้า ปิดเครื่องได้เลย เสียงดังหน่อยนะคะ แล้วก็กรองค่ะ นี่กรองมันน้ำเขียวๆมัน โอเคจ้า นี่เลย จ้าพี่น้อง เครื่องดื่ม น้ำคลอโรฟิลของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เขียวสวยมากเลยพี่น้อง ดื่มเพื่อสุขภาพ พร้อมกับอาหารวันนี้ของเราเนาะเพื่อนๆ เนี่ยวิตามินมากมายพี่น้อง ถ้าบ่ขี้คร้านนะคะ ไปเอามาเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าส่วนมากมันก็ขี้คร้านแล้วเนาะ มันเฮ็ดกินซุมื้อมันขี้คร้านในยายกรนี่ผู้หนึ่ง ยายกรใส่หมากนาวลงไป ใส่น้ำผึ้งลงไปเนาะค่ะ ปั่นให้เข้ากัน ก็จะได้รสชาติ เฮามักผักตัวใด มักกลิ่นของผักตัวใด เฮาก็ใส่ผักตัวนั้นลงไปหลายๆ ก็สิได้กลิ่นนั้นเด้อค่ะ ตัวใดเฮาบ่มัก เฮาก็อย่าไปใส่หลาย เพราะว่าคันได้กลิ่นผักที่เฮาบ่มัก มันก็สิเหม็นเขียวเนาะค่ะ ให้ใส่ตัวที่เฮามักหลายๆ มันก็สิได้ตัวนั้นล่ะ มันสิอร่อยพี่น้อง ยายกรใส่บักนาวไปหมากหนึ่งเลยค่ะ อร่อยจ้ะ เอา จากลาท่านผู้ชมไปแล้วสำหรับคลิปนี้เด้อจ้า ยายกรสิกินข้าว แล้วก็สิไปพักผ่อนมื้ออื่น ไปลุยงานต่อค่ะ มื้ออื่นไปทำงานแต่เช้าค่ะ มื้ออื่นน่ะ พรุ่งนี้เช้า 7 โมงยายกรไปแล้วนะคะ ไปแล้ว ถ้าไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ จากลาท่านผู้ชมไปแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย